ฮัลโหล สวัสดีจ้า นี่ก็เที่ยงคืนยี่สิบสี่นาทีนะคะ คือจะนอนแล้วแหละ แต่คือจะมารีวิวครีมก่อนนอน นี่นะคะครีมที่ใช้ มี ของ Booster แล้วก็โดสนะคะ
อืม
คือสองตัวนี้ใช้คู่กันนะคะ คือทำให้ผิวขาวแล้วก็
แชร์แชร์สองอันแชร์ให้นัดด้วยแล้วก็แชร์ให้พี่หมิงด้วย
ทำให้ผิวแบบว่ายังไงอะเนียนสวยอะจริงๆ แล้วก็นี่ก็เห็นผลนะ นี่ผิวเนียนผิวแบบ
มีคิวแล้วดูวิน
คือมันดูใสขึ้นนะแล้วก็มันดูแบบ คือมันเนียนเหมือนทำเนียนกว่าปกติแล้วแบบมันรู้สึกได้อะอ่ะถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ซื้อมาได้ ซื้อได้นะจ๊ะ ครีม Booster นะคะ นี่นะสองตัวนี้มีครีมนะคะ แล้วก็โดส นี่นะคะ นี่ก็ใกล้หมดแล้วแหละว่าจะสั่งซื้ออยู่ นี่นะคะ ไม่มีอะไรแล้วแหละ มารีวิวแค่นี้นะคะ แต่จะบอกว่า
ดูดิ
ดีจริง
โอ้โหลบออกได้ไหม
ไม่ดีจริงไม่บอกไม่พูดนี่พูดเลย จริงๆ ดีมากขอบอกทำส่วนใครที่อยากอยากสวยอยากขาวแนะนำสองตัวนี้ คู่กันในราคาไม่ถึงพันนะจ๊ะ ราคาประมาณ
เขียนกับเอง
ห้าร้อยไม่ไม่ถึงหรอกมั้งเนี่ยแหละสองตัวนี้
ไม่เออเดี๋ยวผมแชร์ของผมเอง
ใช้ดีมากก็ใช้นานด้วยจริงๆอันนี้ก็ใช้มา เป็นเดือนๆแล้วแหละแต่ยังไม่หมดเลยเนี่ย เนี่ย สองตัวนี้นะคะ ไปแล้วแหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ